พื้นที่ตรงเนี้ย มันเขตของบ้านฉาง
เอาทรัพยากรมาดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปิดไม่อยู่แก้กับปลาตายหมดเลย
เหรอ
นะเดี๋ยวคอยสัมภาษณ์
อืม
ใครก่อน
ไม่มีเลย หลายปีแล้วไม่มีการแก้ไขแล้วครับ
แก้ไขไม่ได้เลยครับ
อ๋อครับครับ ได้ ครับขอบคุณครับป้าครับ เหรอมันเหม็นมากป่ะป้า ป้าเหม็นมากไหมป้า เหรอ
ดังๆหน่อย
เหม็นมากเลยเหรอครับ อ๋อ
ทั้งเน่าทั้งเหม็นเลยครับ
เหรอครับเหม็นมานานยังครับป้าครับ อ๋อครับผม
ซ้ำซากแล้วครับ
คืออยากจะให้ทางผู้ว่า
ครับ
มาดูด้วยตนเองเลยว่าน้ำเน่าเสียเนี่ยมันมาจากโรงงานไหนมาจาก ตรงที่ใดแต่นี่อยากให้เร่งมาดูเพราะว่า
ครับ
มาหลายวันแล้วน้ำมันจะเป็น มันก็จะกลายสภาพ
ครับ
เหมือนน้ำดีอ่ะ
อืม
แต่ตอนนี้มันเน่ามาเป็นเดือนแล้ว
อ๋อครับครับตอนนี้เป็นทุกข์ของชาวบ้านมากเลยใช่ไหมครับ
ทุกข์มากๆเลยนักข่าวช่วยหน่อย
อ๋อครับครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำเรื่องหรือยังไงส่งถึงผู้ที่มีระดับสูงให้ลงมาดูแลช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
เลยช่วยกันหน่อย
ครับผม
เดือดร้อนมากเพราะว่ามันกิน สองสามอำเภอเลยเนี่ย
ครับผม
เนี่ย
ครับครับ นี่อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงลงมาดูแลใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อ๋อ
เพราะเดือดร้อนมากบ่อปลาก็วิทน้ำเข้าบ่อไม่ได้
ครับ
ชาวนาก็วิทน้ำขึ้นนาไม่ได้
ครับ ครับผม
ครับ แต่โดยส่วนหนึ่งที่ ตอนนี้ที่มันเสียเยอะเพราะว่า เราปิดคลองอยู่ปิดตรงคดอยู่ฮะ อะไรที่มันไม่โฟลว์อะไรมันเน่าอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
คลองตรงนั้นน่ะ
อืม
ซึ่งที่ปิดเพราะว่า เราเห็นใจว่าคนเหนือเขารับน้ำมาแล้วก็ปิด ส่วนหนึ่งแต่ฝั่งนู้นที่เน่าในส่วน
ในส่วนของพื้นที่ของ
บ้านฉาง
บ้านฉางเป็นไงบ้างครับ
ก็จะรับน้ำเสียลงคลองนะฮะใหญ่นะฮะ
ครับ ฮะ
ก็เราก็ตรวจสอบหลายครั้ง
ครับ
ให้อุตสาหกรรมมาตรวจสอบก็ไม่เจอ
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นปัญหาไง
อืม
ก็อยากให้หน่วยงานระดับจังหวัดลงมาดูแล้วก็หาแนวทางแก้ไขให้หน่อยครับ
ครับครับครับโอเคครับผม เชิญครับเชิญครับ วันนี้
วันนี้ผมอดีตผู้ใหญ่ครับ
ครับครับครับ
ที่จะมาร่วมกับเขาคือของผมมีผลกระทบด้วย
อืมอืม อืมอืม
คือครูบางหลวงกับบางโพเหนือเนี่ยติดต่อกันครับ
ครับ อืมอืมอืม
น้ำเน่ามันจะดันขึ้นไปถึงตำบลผมนะกรณีชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับ
ครับครับ
น้ำขึ้นนาขึ้นไปข้าวก็ตาย
ครับ
เขาบอกปลาปลาก็ตาย
ครับ
นี่แหละครับมีผลกระทบ
ฮะ
อยากให้ท่านผู้ว่ามาดูด้วยตนเองครับ
ครับครับ
เพราะชาวบ้านเขาจะได้สบายใจครับ
ครับ
ครับผม
ครับครับครับ
ครับก็ ทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสามโคกครับก็ได้รับเรื่องแล้วนะครับก็
ครับ ฮะ
ตรวจสอบ ปรากฏว่าน้ำเน่าเสียจริงนะครับขณะนี้ก็ทำหนังสือ
ครับ ครับ
รายงานทางจังหวัดไปแล้วครับ
อ๋อครับครับครับตอนนี้ทางปอได้รับ หนังสือทางหนังสือส่งทางระดับไปแล้วนะครับตามขั้นไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับในระดับจังหวัดส่งหนังสือไปแล้วครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
ต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆครับ
ครับ
มาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านครับ
อ๋อครับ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 ขอบคุณครับผมครับ
คือน้ำเน่าเนี่ยเป็นมานานแล้ว
ครับพี่
คือทำนาอยู่วิทย์ขึ้นไปก็ตายหมดอุตสาหกรรมก็อยู่ข้างนาแต่ทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับพี่ครับ
อยากให้ผู้ ว่ามาช่วยหน่อย
อ๋อครับผม
เพราะเป็นมานานแล้วหลายปีเลย
หลายปีเลยเหรอครับอ๋อ
หลายปีเลย พอประท้วงแล้วก็เนี่ยมากันอย่างเงี้ย
ครับ
พอมาดูกันก็น้ำดีหมดน้ำดีหมด
อ๋อครับ
เอาน้ำไปตรวจก็ดีหมดกินได้
อ๋อ อ๋อเหรอครับ ครับผม
อุตสาหกรรมมาอยู่ข้างนาเลยด้วยล่ะ
<laughs> ครับ